หนทางแห่งชีวิตต่างมีมากมายหลายทิศทาง อยู่ที่ว่าแต่ละคนจะเลือกเดินบนเส้นทางไหน แต่ละเส้นทางก็มีเรื่องราวที่แตกต่างกันไป บางครั้งอาจเลือกไม่ได้ในความรู้สึก เพราะเหตุเก่าในภพชาติใดที่จำไม่ได้ ผู้คนที่ต้องพบเจอ สถานการณ์ที่เข้ามาในชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราหลีกหนีไม่ได้ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือสิ่งที่ใช่สำหรับเรา เป็นเหตุที่เราต้องรับผลของมัน อย่าถามว่าเมื่อไหร่ หากเชื่อว่าภพชาติมีอยู่จริง ไม่ใช่ให้ยอมแพ้นะ แต่แค่ให้ยอมรับมัน ว่ามันคือเหตุที่เราเคยทำไว้ เหตุเก่าเราแก้ไขไม่ได้ก็จริง แต่เราก็มีอำนาจในการสร้างเหตุใหม่ได้นะ เมื่อต้องตัดสินใจ เมื่อต้องแก้ไขกับเรื่องราว จงเลือก จงตัดสินใจ เลือกคิด เลือกพูด เลือกทำ ให้เป็นเหตุใหม่ที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ แก้เหตุเก่าไม่ได้ ก็สร้างเหตุใหม่ณปัจจุบัน อำนาจที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้อยู่ที่อดีตหรืออนาคต แต่มันอยู่ณตอนนี้ อยู่กับปัจจุบันวันนี้ เวลานี้ เดี๋ยวนี้ ถ้าอยากมีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้น จงทำปัจจุบันให้ดีขึ้นในทุกๆวันนะ แม้จะยังไม่เห็นผลในทันใด แต่มันจะรู้สึกดีได้กับใจของเราเอง ไม่มีอะไรจะสำคัญไปกว่าการที่เรารู้สึกดีอีกแล้ว